สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าผมถึงผู้ติดตามถึง สามร้อย เมื่อไหร่ครับ ผมจะแจกตัวนี้ นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้มาให้แยกชิ้นส่วนมาให้เราประกอบนะครับ ผมให้ตัวสีส้มเนี่ยครับ นี่ เนี่ย เป็นเนี้ยครับ นี่ของผมได้ ของผมประกอบแล้วครับ ตัวหนึ่งเอ้ยสองตัว มิวเราให้ประกอบเอาเองครับ มิวกับไอ้ไคริว แจก เอฟ ซี นะครับ ถ้าได้แล้ว สามร้อย ผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ สุ่มแจกนะครับ นี่ผมผมจะสุ่มผมจะสุ่มแจกมานะครับ ให้พิมพ์ชื่อตัวเอง พิมพ์พิมพ์ชื่อตัวเองเข้ามากันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำวงล้อเอา เย่เดี๋ยวผมสุ่มแจกนะครับ ถ้าผมสามร้อยผู้ติดตามเมื่อไหร่ สวัสดีครับเงียบ มีอีกอย่างหนึ่งที่ MeowCat ต้องบอกนะครับ ต้องเงื่อนไขคือต้องกดติดตามแล้วนะครับ ถึงจะได้ลุ้นรับ ไอ้ลิซดอนนะครับ สวัสดีครับ